สุขภาพปากดีที่ dragcura
ฟันของแต่ละคนขาวไม่เท่ากันโดยธรรมชาติ และจริงๆแล้วสีฟันมีโทนเฉพาะตัวเหมือนสีผิวเลยครับ แต่สิ่งที่ทำให้ฟันเหลืองขึ้นมีหลายอย่าง เช่น 1. คราบสีจากอาหารที่ดื่ม อันนี้เป็นตัวการอันดับหนึ่งเลย เช่น ชา กาแฟ โกโก้ น้ำอัดลม น้ำผลไม้สีเข้ม ของพวกนี้เกาะผิวฟันได้ไวมาก ถ้าจิบทั้งวันก็ยิ่งเข้มไว 2. คราบหินปูน บางคนไม่ได้ฟันเหลือง แต่มีหินปูนสีเหลือง พอสะสมก็ยิ่งทำให้สีฟันดูหม่นลง 3. สูบบุหรี่หรืออยู่ใกล้ควันบุหรี่บ่อย ตัวนิโคตินนี่แหละครับทำให้ผิวฟันเป็นสีเหลืองเข้มแบบเฉพาะตัว 4. เคลือบฟันบางลงตามอายุ พอเคลือบฟันบาง ชั้นไฟด้านในที่มีสีเหลืองก็จะชัดขึ้น นี่เป็นเหตุผลที่เกี่ยวกับ longevity โดยตรงเลย เพราะสุขภาพฟันสะสมในระยะยาว ส่งผลต่อสีฟันมากจริงๆ 5. ยาบางชนิด หรือมีการใช้ฟลูออไรด์มากเกินไปในตอนเด็ก อาจจะทำให้เกิดจุดสีหรือแถบสีที่ดูเหลืองได้ ทั้งหมดนี่คือสาเหตุหลักๆ แต่ข่าวดีก็คือสาเหตุตรงนี้ส่วนใหญ่แก้ได้และป้องกันได้ครับ แล้วถ้าฟันเราเหลืองอยู่ตอนนี้ต้องเริ่มจากอะไร ก่อนที่ฟันจะขาวขึ้น สิ่งที่ต้องทำก็คือลดสิ่งที่ทำให้มันเป็นสีเหลืองก่อน ไม่งั้นฟอกฟันให้ขาวยังไงก็จะกลับมาเหลืองอีก อาจจะเริ่มจากสิ่งง่ายๆเหล่านี้ครับ 1. อย่าจิบเป็นชั่วโมง ให้ดื่มน้ำสีสีนั้นให้จบในช่วงเวลาเดียว เพราะยิ่งฟันสัมผัสนาน คราบก็จะยิ่งเกาะเยอะ 2. บ้วนปากด้วยน้ำเปล่าหลังดื่มชากาแฟ ไม่ต้องบ้วนน้ำแรง แต่ให้คราบออกเร็วที่สุดก็จะช่วยได้เยอะแล้ว 3. เปลี่ยนไปใช้ยาสีฟันสูตรช่วยให้ฟันดูสว่างขึ้นแบบอ่อนโยน ไม่ควรใช้สูตรที่มีการขัดผิวฟันแรงๆ เพราะอาจจะทำให้เคลือบฟันบางลง และยิ่งบางฟันก็ยิ่งเหลือง 4. แปรงฟันอย่างถูกวิธี การแปรงแรงเกินไปจะทำให้ผิวฟันสึกเร็ว ควรจะแปรงแบบเบาๆเป็นวงเล็กๆ 5. ขูดหินปูนให้สม่ำเสมอ หินปูนมีผลต่อสีฟันมากกว่าที่คิด ทำทุก 6 เดือนจะกลายเป็นพื้นฐาน longevity ของช่องปากเลยครับ เมื่อฟันหายเหลืองแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือทำให้ฟันขาวขึ้น แต่เราต้องฟันขาวขึ้นอย่างปลอดภัย ฟันขาวมีหลายวิธี แต่ไม่ใช่ทุกวิธีจะดี ผมจะลองแบ่งเป็น 3 ประเภทง่ายๆแล้วกันครับ ประเภทที่ 1 ปรับจากการดูแลประจำวัน เราอาจจะแปรงฟันด้วยแปรงขนนุ่มพิเศษ ใช้น้ำยาบ้วนปาก สูตรไม่ทำให้ผิวฟันแห้ง ใช้ยาสีฟันสูตร whitening แบบไม่ทำลายเคลือบฟัน ใช้ไหมขัดฟันทุกวัน ประเภทนี้คือเรื่องพื้นฐานที่สุดที่ทำต่อเนื่องแล้ว สีฟันจะดูดีขึ้นเป็นแบบธรรมชาติ ส่วนประเภทที่ 2 จะเป็นการทำความสะอาดเฉพาะทาง เช่น การขูดหินปูน หรือเราต้องไปขัดฟันแบบทำความสะอาดแบบลึก ตรงนี้จะเหมาะกับคนที่ฟันเหลืองจากคราบ ซึ่งทำครั้งเดียวก็จะเห็นความต่างทันที ประเภทที่ 3 ก็คือการฟอกฟันขาวแบบปลอดภัย ซึ่งจะมีหลายระดับในการฟอกฟัน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องเลือกวิธีที่ไม่ทำลายเคลือบฟัน ไม่ควรซื้อผลิตภัณฑ์ราคาถูกที่มีสารกัดรุนแรง เพราะเมื่อใช้จะทำให้ฟันบางแต่ขาวชั่วคราว แล้วหลังจากนั้นฟันจะเหลืองง่ายกว่าเดิมอีกครับ แต่ถ้าเราอยากดูแลช่องปากให้มีฟันขาวแบบ longevity ไม่โฟกัสแค่ผลลัพธ์เร็วๆ แต่ต้องดูแลพื้นฐานให้ดี จะมีขั้นตอนตามนี้ครับ 1. เลือกแปรงสีฟันที่อ่อนโยนต่อเคลือบฟัน เพราะเคลือบฟันคือชั้นที่ทำให้ฟันดูสว่าง การที่มีเคลือบฟันเยอะหรือเคลือบฟันที่ดี จะทำให้สีฟันขาวโดยธรรมชาติ 2. ดื่มน้ำให้พอ การดื่มน้ำให้พอจะทำให้เรามีน้ำลายในช่องปากเยอะขึ้น และน้ำลายจะช่วยล้างคราบบนฟัน เป็นระบบป้องกันตามธรรมชาติได้เลย 3. อย่ากัดฟันตอนเครียด ฟันจะสึกเร็วมาก ถ้าเรากัดฟันโดยไม่รู้ตัว และพอฟันสึกมันก็จะเป็นสีเหลือง 4. หลีกเลี่ยงของหวาน เพราะจะทำให้คราบติดง่ายกว่าปกติ 5. ตรวจสุขภาพช่องปากปีละ 1-2 ครั้ง เป็นการป้องกันปัญหาที่อาจจะทำให้ฟันเหลืองขึ้น และถ้าอยากเริ่มดูแลช่องปากด้วยตัวเอง หรือกำลังหาอุปกรณ์ที่ช่วยเรื่องคราบเหลือง ช่วยเรื่องผิวฟัน และยาสีฟันสูตรอ่อนโยน สามารถมาหาได้ที่ร้าน dragcura Dracula มีตัวเลือกตั้งแต่แปรงขนนุ่ม น้ำยาบ้วนปากสูตรไม่ทำลายเคลือบฟัน ไปจนถึงอุปกรณ์ที่ช่วยลดคราบเหลือง แบบไม่ทำให้ฟันสึก ฟันเหลืองไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่เป็นสัญญาณ และถ้าเข้าใจสาเหตุของมัน ก็จะสามารถแก้ได้แบบปลอดภัย ไม่เจ็บและเห็นผลจริง การที่ฟันเหลืองเพราะคราบ ให้ดูแลเรื่องการกิน การทำความสะอาดให้ครบ ฟันเหลืองเพราะฟันสึก ต้องเน้นความอ่อนโยน ฟันเหลืองเพราะนิสัย ต้องแก้ที่พฤติกรรม และถ้าอยากฟันขาวขึ้น ให้ปรับเรื่องพื้นฐานที่กล่าวมาก่อน แล้วค่อยเลือกวิธีฟอกฟันที่เหมาะสม และถ้าอยากดูแลสุขภาพฟันในแบบ longevity ก็เริ่มต้นได้ง่ายครับ แค่เลือกอุปกรณ์ที่เหมาะกับตัวเรา มีนิสัยที่ดีในการทำ และทำอย่างสม่ำเสมอ สุดท้ายนี้ถ้าต้องการตัวช่วยดีๆ ในการดูแลช่องปาก dragcura ก็มีทุกอย่างให้เลือกแบบครบ จัดง่ายและปลอดภัยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
สุขภาพปากดีที่ dragcura.